สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็น กำลังแรงใจเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เหรียญหลวงปู่มั่นก็สร้างออกมาปีห้าสามครับวัดสุทธาวาสจังหวัดสกลนครครับเป็นสร้างออกมาปีห้าสามครับ พระใหม่ครับพระใหม่พระใหม่วันนี้คือพระเก่าในวันหน้านะครับพระ เป็นพระเครื่องสายกรรมฐานครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสายกรรมฐานครับสายกรรมฐาน เมื่อนี้ก็มีมาให้ชมกันสี่เหรียญครับสี่เหรียญ สี่เหรียญ นี่อัฐบริขารนะครับเป็น พระสายกรรมฐานก็ มีแบบนี้เนาะครับ สร้างปีห้าสามวัดบุรพารามจังหวัด สกลนครนะครับ นี่มาชมมาสี่เหรียญครับ สายกรรมฐาน ท่านที่เข้ามารับชมกับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไป นะครับเนาะ สร้างปีสองห้าห้าสามนะครับเป็นพระใหม่ครับพระใหม่สร้าง บ้านได้หลายได้หลายปีนะครับพระใหม่ พระใหม่วันนี้คือพระเก่าในวันหน้านะครับ เมื่อติด เหรียญสวยงามครับเหรียญสวยงาม เหรียญ ผิวลุงครับว่าผิวลุงครับ หลวงปู่มั่นภูริตัก พิรุภู <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะครับไว้เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะครับขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับสวัสดีครับผม